รักนักร้องแต่พี่รักน้อง
รอบนี้เป็นรอบสุดท้ายแล้วนะครับเป็นรอบ final นะครับเราจะรู้กันแล้วครับว่าใครจะเป็นแชมป์ประจำวันนี้และผู้ที่ผ่านเข้ารอบมานะครับบอกได้เลยว่าอีกคนนึงเนี่ยลีลาเด็ด อีกคนนึงน้ำเสียงดีแต่ รอบนี้จะต้องมาสลับเพลงกันนะครับผมรอบที่แล้วนะครับพี่ติ๋มร้องเพลงอะไรครับ
แก้วปิ้งไก่ค่ะ
มาซิมาซิมาช่วยซื้อมาซิมาซิมาช่วยซื้อมาซิมาซิมาช่วยซื้อ
พี่แหนมเนือง
เสียได้ยินไหมค่ะ
บอกว่าฉันเสียใจได้ยินไหม
ขอให้พี่ติ๋มเริ่มก่อนกับเพลง
เสียใจได้ยินไหม
ได้ยินครับผมพูดดังเชียวเชิญครับ
รักเธอมากเกิน รักเธอมากไป รักเหลือเกินรักจนไม่มีให้ใคร หวังเธอมากเกิน หวังเธอมากไป สูญเสียเธอเหมือนจะขาดใจ
เดี๋ยวดูกันว่า พี่แหนมเนืองจะเป็นอีแก้วปิ้งไก่ได้หรือไม่30 วินาทีพร้อมแล้ว เชิญครับ
ขายดิบขายดี ชื่อก็ใช่ตอนนี้แซ่บอีหลีไม่มีใครแซง อีแก้วมาแรงไม่แพ้ด้วยสิ ซื้อไม่ซื้อไม่มีไก่เลี้ยงซื้อไม่เธอไม่ยังไม่อันซื้อไม่ซื้อไม่มีไก่บ้านเนื้อมันอร่อย
เดี๋ยวนะอะไรนะพี่ติ๋มพูดอะไรนะ
ลืมคีย์ด้วย
เมื่อกี้เดินมา สู้ร้องไม่ไหวลืมคีย์ลืมหมดเลยลืมหมดเลย
ตัดพ้อ
พี่ติ๋มถึงขนาดตัดพ้อตัวเองแม่นี่ฮะหนูบอกเลยว่ารอบ final ของน้องรักนักร้องเรามันสนุกตรงนี้มันสดอ่ะ ขอฟังคอมเมนต์จาก น้องกรรมการน้องซาร่า
พี่ติ๋มก็อาจจะเป็นเพราะเราไม่เคยร้องเพลงแนวนี้เราถนัดแต่ลูกทุ่งเนาะก็เลยยังอุตส่าห์ที่จะร้องเป็นเพลง feel ลูกทุ่งได้อีกนะคะก็ถือว่าเป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าที่ดีส่วน น้องแหนมเนืองแหนมเนียง
แหนมเนือง
น้ำเนียง
แหนมเนืองไม่ต้องห่วงเลยเพราะว่าน้องเขาเป็นพี่ว่าน้องเป็นศิลปินแล้วล่ะเพลงลูกทุ่งอย่างเงี้ยก็ยังร้องได้อีกก็น้องแหนมเนืองเป็นศิลปินส่วนพี่ติ๋มนี่จะเป็นศิลปะ
มาคู่กัน
จะมาคู่กัน
จะมาคู่กัน
นิดหน่อย
ป้าหมอครับ
พี่ติ๋มขา
ค่ะ
จริงๆแล้วพี่ติ๋มเป็นคนที่ลีลาเลิศมากเลยนะคะแต่คราวนี้ด้วยความกังวลใช่ไหมคะพี่ติ๋มก็เลยหายลีลาหายไปเลยจริงๆแล้วจะเพี้ยนจะอะไรก็แล้วแต่พี่ติ๋มขาแต่งมาขนาดนี้มันต้องบ้าใส่กันแล้วค่ะ มันต้องไม่กังวลแล้วอ่ะให้พี่ติ๋มพูดก่อนเลยค่ะพี่ติ๋มขา
มันลืมเนื้อความตั้งใจมีลีลาเยอะมากตอนตั้งใจค่ะแต่พอมาปุ๊บมันเอ้ยเนื้อลืมอยู่ไหนอะเนื้อลืมแบบ
ส่วนพี่แหนมเนืองขาพี่แหนมเนืองเนี่ยนะคะคอนเซปต์ชัดเจนมากเลยนะคะถึงแม้จะอีติ๋มปิ้งไก่ขอโทษไม่ใช่ปิ้งธรรมดากูสาวล็อกจะปิ้งไก่โอเคป้า เริ่มตรงนี้ชอบตรงนี้เลิศค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เอาละครับผมนั่นคือเสียงจากน้องกรรมการนะครับผม น้องกรรมการจะต้องเลือกแหละครับว่าใครจะเป็นแชมป์ประจำวันนี้ ขอให้ น้องมอนะครับผมเลือกก่อน น้องมอครับ
พี่แหนมเนืองค่ะ
น้องซาร่าครับ น้องซาร่าจะเลือกใครครับ
พี่แหนมเนืองค่ะ
แน่นอนนะครับผม2 ใน 3 คะแนนนะครับไม่ต้องตัดสินคนที่ 3 แล้วนะครับเพราะฉะนั้นแชมป์ประจำวันนี้ได้แก่พี่แหนมเนืองครับ รับไปแล้วครับเงินรางวัล 10,000 บาทนะครับจากรายการน้องรักนักร้องนะครับแล้ววันนี้เวลาหมดเวลาครับคุณผู้ชมกลับมาพบกันได้ใหม่ทุกวันจันทร์อังคารพุธเวลา 17:45 น.นะครับทางไทยทีวีสีช่อง 3 แห่งนี้และมาดูกันว่าแชมป์ประจำซีซั่นของเราจะเป็นใครน่าสนุกน่าค้นหาและติดตามวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ
หนูก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะคะให้มารายการที่น้องรักนักร้องได้เลยนะคะไม่จำกัดเพศไม่จำกัดอายุค่ะมาแสดงความสามารถกันเยอะๆนะคะแล้วก็จะไปสู่ฝันด้วยกันค่ะ
น้องรักนักร้องแต่พี่รักน้องให้เป็นนักร้องและพี่ก็เป็นไม่ได้ ไม่ใช่นักร้อง